คุณเบื่อเปล่ายอดขายคุณเนี่ยได้เท่าไหร่หลักแสนแต่ไปไม่ถึงหลักล้านสักที บางทีก็ห้าแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าแสนเกือบจะล้านแล้วนะ แต่ไม่เคยทะลุล้านเลย วันนี้นะคะติน่ามีเหตุสามเหตุผลหลักๆ ลองเช็คดูว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วคุณจะแก้ไขได้ยังไงนะ อย่างแรกเลยคืออะไรคือคุณขายของถูกเกินไปนะพอคุณขายของถูกเนี่ยคุณก็ต้องทำไมคุณก็ต้องเน้นจำนวนลูกค้าที่เยอะพอคุณต้องเน้นจำนวนลูกค้าที่เยอะมันก็มีการอะไรมันก็ต้องมีการดูแล take care เยอะมันก็มีเรื่องของหลังบ้านเยอะ มันก็ทำให้คุณอะไรคะมันก็ทำให้คุณเหนื่อย มันก็ทำให้คุณเบื่อ มันก็ทำให้คุณทำไมไม่มีเวลาไปคิดทำอย่างอื่น เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้เกินหลักล้านสักทีติน่าเคยเป็นตอนนั้นเนี่ยติน่าทำออนไลน์เนี่ย แล้วติน่าขายของบางทีขายหลักพันหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเบื่อมาก เบื่อแบบเบื่อมาก เพราะถ้าขายพันเราอยากได้ล้านหนึ่งเราต้องขายได้พันชิ้น แต่ถ้าสมมติว่าเราขายหมื่นใช่ไหมเราขายแค่ร้อยชิ้นเราได้ล้านแหละ ลองคิดดูดีนะ ถ้าเราขายชิ้นละหมื่นนะ ไปหามาอะไรก็ได้ แล้วเราขายได้แค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นได้ล้านแหละ น่าตื่นเต้นกว่าปะล่ะนะ ต่อไปข้อสองเนี่ยคือคุณต้องรู้วิธีการปิดการขายแบบ one to many นะคะ แบบ one to many คืออะไร คือการปิดการขายแบบคุณปิดแค่ครั้งเดียวแต่คุณสามารถปิดคนได้แบบว่าเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนเลยนะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสมมติว่าถ้าคุณไลฟ์สดขายของเนี่ยแล้วคุณก็ไลฟ์แบบสมมติว่าติน่าขายอ่ะแป้งแป้งพัฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าวันนี้อ่ะคุณลูกค้า F อันนั้นมาคะ F อันนี้มานะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้คือติน่าขายแบบอะไรขายแบบหนึ่งต่อหนึ่งคุณขายแค่หนึ่งต่อหนึ่งคุณสามารถที่จะเอาไลฟ์นั้นน่ะมา run ใหม่ได้ไหมมาขายใหม่ได้ไหมไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยมันคืออะไร ในการที่เราจะสามารถปิดการขายแบบ one to many ได้มันคือการทำคอนเทนต์โอเคป่ะถ้าสมมติว่าคุณมีคอนเทนต์คุณมีความรู้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมาแชร์มาให้เขาหรืออะไรเงี้ยที่มันสามารถดูเพลินได้มันเป็นเนื้อหาที่ timeless แปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่มีวันหมดอายุอ่ะแบบนั้นอ่ะคุณเอามา run ใหม่ได้เว้ยอันนี้คือการปิดแบบ one to many ไม่ใช่แค่ one one on one ก็คือแบบหนึ่งต่อหนึ่งเพราะถ้าหนึ่งต่อหนึ่งนี่โคตรเหนื่อยเลยนี่นะสมมติว่าใครแบบสมมติว่าต้องโทรหาลูกค้าโทรขายเงี้ยโอ้กว่าจะโทรแต่ละสายกว่าจะปิดได้แต่ละสายหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเหนื่อยคุณต้องรู้วิธีการทำไมทุ่นแรงโดยการปิดการขายแบบ one to many นะคะต่อไปข้อสามนะคะอันนี้เนี่ยเห็นหลายคนเป็นบ่อยมากเยอะมากแล้วก็ติดอยู่เนี่ยหลักแสนต่อเดือนนะไม่ถึงล้านสักทีคืออะไร คือคุณสร้างระบบคุณสร้างทีมไม่เป็นนะเพราะว่าตอนที่คุณเริ่มตอนแรกแน่นอนคุณต้องออกแรงใช่ไหมคุณใช้แรงทำงาน คุณอาจจะนั่งแพ็คของเองห่อของเองรับออเดอร์เองคุยกับลูกค้าเองอัดคลิปทำคอนเทนต์เองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างเองได้ทั้งหมด แล้วบางคนเนี่ยปล่อยวางไม่ได้นะเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะแบบว่าเฮ้ยเราเคยทำมาแล้วอยู่ดีเราจะไปให้คนอื่นทำให้เราอย่างเงี้ยหรอแล้วถ้าสมมติว่าเขาทำไม่ดี ถ้าเขาทำไม่ได้เท่าเรา แล้วถ้าสมมุติว่าเขาทำแล้วอะไรเขาโกงเราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งตีน่าก็เคยติดแบบนั้นนะแล้วตีน่าก็เคยคิดมาแล้วเอาจริงๆนะมันอีโก้ล้วนๆเลยอะแล้วตีน่าก็เคยคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าเขาจ้างแล้วเขาทำได้ไม่ดีล่ะเอาจริงๆนะถ้าเราจ้างแล้วเขาทำได้ไม่ดีนะความผิดอยู่ที่ใครความผิดอยู่ที่เราเราไปจ้างเขาทำไม ง่ายๆเลยว่าผิดมันอยู่ที่เราเราจะไปจ้างเขาทำไมถ้าเขาทำแล้วมันไม่ดีกว่าเราอะหน้าที่การเป็นนักธุรกิจการเป็นผู้บริหารการเป็น ซี อี โอ หรืออะไรเงี้ยคืออะไรรู้ไหมคือจ้างคนที่เก่งกว่าเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพื่อมาทำสิ่งนั้นให้ดีกว่าเรา โอเคไหมมันคือหลักการนี้เลยมันคือหลักคิดนี้เลยแล้วส่วนเราพอเรามีเวลาว่างเราไปคิดเรื่องอะไรต่อได้เราไปคิดเรื่องการต่อยอดเรื่องการขยายธุรกิจต่อได้เราไปคิดเรื่องการตลาดต่อได้สิ่งที่เราจะต้องเก่งที่สุดในบริษัทเลยนะถ้าสมมติเรายังได้หลักแสนอยู่แล้วมันไม่เกินล้านต่อเดือนเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือการขายและการตลาดแต่เนี่ยมั่นใจว่าถ้าสมมติว่าคุณขายได้หลักแสนต่อเดือนแล้วคุณขายเก่งแล้วสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคือคุณต้องเพิ่มการตลาดถ้าวันนี้คุณคุณขายได้แสนจากคนที่มาซื้อของคุณพันคนนะสมมุติแต่คุณลองคิดดูดิถ้าคุณสามารถที่จะเข้าถึงคนได้หลักหมื่นคนคุณจะสามารถที่จะขายได้เพิ่มมากกว่านั้นอีกขนาดไหนและการที่คุณจะมีคนมาติดตามเพิ่มมาซื้อเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคืออะไรมันคือการทำการตลาดนะแต่การตลาดก็ไม่ใช่แค่การยิง ad Facebook หลายๆคนคิดว่าการตลาดคือการยิง ad แล้วเราก็ไปยิง ad แล้วเราก็ไปนั่งแก้ ad นะแก้เช้าแก้บ่ายแก้สายแก้เย็นมันเหมือนกับการอะไรอะการพึ่งแต่ ad Facebook อะแล้วเวลาที่ ad Facebook มันไม่เนี่ยมันไม่ work อะเราก็ทำไมเราก็ยอดขายไม่มีเราก็ยอดขายตกเราก็แบบเน่าดอยไปอย่างเงี้ยหรอเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยอันนี้ไม่ใช่การทำธุรกิจในรากฐานของความมั่นคงไม่ใช่การทำธุรกิจในรากฐานของความยั่งยืนถ้าคุณอยากที่จะทำให้มันมั่นคงจริงๆอะคุณอยากที่จะยึดอันนี้และฉันคือนักธุรกิจออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องอะไรคุณต้องมีคอนเทนต์คุณต้องมี personal brand เพราะว่าถ้าคุณไม่มีคอนเทนต์คุณไม่มี personal brand คุณจำคนจำคุณได้ไหมคนจำคุณไม่ได้พอคนจำคุณไม่ได้เขากลับมาซื้อซ้ำไหมเขาไม่กลับมาซื้อซ้ำเผลอๆไปซื้อร้านคู่แข่งด้วยเพราะคิดว่าเป็นร้านเดียวกันแม่งเหมือนกันทุกอย่างโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องอะไรคุณต้องทำคอนเทนต์คุณต้องเพิ่มคนติดตามด้วยเพื่อทำไมเพิ่มความน่าเชื่อถือให้ตัวคุณเองนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าใครตอนนี้คุณตีน่าเข้าใจแล้วคุณสร้างเงินได้หลักแสนหรืออะไรเงี้ยคุณยุ่งนะคุณไม่ค่อยมีเวลาคุณไม่อยากมาเรียนรู้อะไรอะไรแบบนี้หรอกบางทีคุณอาจจะอยากจ้างเลยด้วยซ้ำไปถูกไหมแต่ตีน่าบอกเลยถ้าถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องเนี้ยแล้วคุณไปจ้างอ่ะคุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่คุณจ้างอ่ะเขาทำได้ดีหรือทำได้ไม่ดี คุณจะให้ feedback เขาได้ยังไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีพื้นฐานคุณต้องรู้ในระดับหนึ่งเหมือนกับตอนที่คุณสร้างตัวขึ้นมาคุณทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียวหมดเลยคุณก็ได้เรียนรู้งานนั้นๆพอคุณจ้างคนนะคุณก็ให้ feedback ได้ว่าทำแบบนี้นะทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ถูกปะล่ะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ติน่ากำลังทำคอร์สนะคะที่ติน่าจะสอนสดนะสามวันและจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะวางแผนทำคอนเทนต์หนึ่งสัปดาห์นะเจ็ดวันนะได้ภายในสามสิบนาทีคุณใช้เวลาแค่สามสิบนาทีต่อหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นในการวางแผนทำคอนเทนต์เพื่อ การอะไรเพื่อการเพิ่มคนติดตามให้คุณ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้คุณ เพิ่มความมั่นคงทางธุรกิจให้คุณ แล้วก็คืนเวลาที่คุณสมควรจะได้รับกลับไปให้คุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคอร์สนี้ชื่อว่าคอร์สเพิ่มยอดขายด้วยคอนเทนต์นะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะปิดรับสมัครแล้วด้วย แล้วก็ราคาโปรโมชั่นเนี่ยก็กำลังจะหมดเขตแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณสนใจนะคะ แอดไลน์มา @tinavocab โอเคไหม @tinavocab แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคอร์สนะติน่ารอที่จะช่วยคุณเนี่ยเพิ่มยอดขายเพิ่มความมั่งคั่ง และเพิ่มอิสรภาพทางเวลาให้ตัวคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ